เฮ้ยแม่นยูไปดูดิไปดูดิไปดูดิเข้าตรงไหนบ้าง
ถ้าเรายิงเข้าเบอร์10เขาจะมีรางวัลให้เรานะคะ
สวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับรายการป๊าม๊าพาลุยนะครับวันนี้พวกเราก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวกันที่
ทุ่งกังหันลมนะคะ
เขาค้อนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ตอนนี้เรามาถึงแล้ว การเข้าไปต้องยังไงบ้างนะการที่เข้าไปเที่ยว
เดี๋ยวเราต้องนั่งรถรางเข้าไปนะคะจะมีค่าเข้าคนละ60 บาทแต่ว่าข้างในอ่ะจะมีที่เที่ยวประมาณ5จุดเลย
โอ
เดี๋ยว้ พี่เขาจะจอดให้เป็นจุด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 ให้เราทำกิจกรรม
อ๋อแล้วก็มีกิจกรรมด้วย
ใช่แล้วก็ตรงนู้นเห็นไหมป้าเราจะไปดูกังหันลมที่เนี่ยจะเป็นกังหันลมที่ยาวที่สุดในประเทศไทยด้วยนะคะ
โอเคงั้นพวกเราไปลุยกันไป
ไป
มาม้าจะนำเราไปที่รถรางนะครับ
ใช
ไปกันไปกัน
่
เราถามเขาเมื่อกี้เขาบอกว่าจะปิด6
นู่น
โมงเย็นตอนนี้เรายังทันอยู่
เปิด6 โมงเช้าปิด6 โมงเย็นนะคะ
นี่ จุดรถรางเรา
นี่เรามีเพื่อนไปด้วยเห็นไหมเพื่อนร่วมทาง
สีเขียว
ได้มาแล้วนะคะ คนละ 60 บาทเราจะไปคันสีเขียววันนี้
นี่ ใช่ คันสีเขียวนี่ไหนมามะ
นี่คันนี้คันนี้คันนี้
ไป ตอนนี้เราขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ
รอรถออก
รอรถออกใช่นี่รถเราเท่มาก คนขับเรามาแล้วนะครับคนละขับเรา นี่คนละขับถอยรถแล้วรอบนี้มี4 คนนะครับ ชอบอ่ะ ไม่ต้องขับเอง ไปแล้ว
ของขายเยอะมากเลยนะ
ใช่ ของข้างทาง
ระหว่างทางที่ขึ้นไป
ดูรถข้างหลังนะก่อน นี่
ดูดิเห็นไหมคะร้านค้าเยอะมาก
เดี๋ยวเราก็จะแวะเนาะเที่ยวเสร็จมาเดินแวะ
ร้านอาหาร
ใช่เดี๋ยวพาทุกคนมาดูกัน
อุ้ยดูกังหันใหญ่มาก ยิงหน้าไม้นี่พ่อลองไหม
ใช่อันนี้เราจะถึงจุดแวะที่แรกแล้วนะไปไป
จุดแรกเราถึงแล้วนะคะยิงหน้าไม้ค่ะ
ไป ลงกันลงที่จุดแรกแล้วนะ
ใช่จุดแรกคือเด่นมาก
อันนี้ป้าเห็นแล้วข้างหลัง
ยิงหน้าไม้
ขอลองยิงได้ไหม
น่าสนนะ ได้แต่ว่าด้านในมันก็จะมีของฝากมีอะไรเยอะแยะนะคะจุดแรกเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ไปแต่ขอยิงก่อนป๊าป๊า
ได้ ป้าจะไปลองแล้วนะคะ
ครับลองยิงหน่อย
20 บาทยิงหน้าไม้ มาดูความแม่นหน่อยสิ
จุดยิงอยู่นี่จุดยิงอยู่นี่
จะจริงนี่
เดี๋ยวดูดิว่า ป๊าจะแม่นแค่ไหน ได้หลายดอกด้วย20 บาท
หกเลย
6 ดอกแน่20 บาท20 บาทได้6 ดอก วิธีการง้างแบบนี้ อ๋อนี่วางไว้แบบนี้
แบบนี้
มีน้ำมันก็ นี่อย่าให้ติด
อ๋อ
ก็ยิงกัน
อ๋อแล้วเราก็ดันออกลงโอเค อันกลางหน้าอันกลาง
เดี๋ยวขอดูหน่อยสิ อ่ะ
อ่ะนะ
เอาเลย
หนึ่งสอง เฮ้ย
ไหน
นี่เข้าสีแดงอยู่
ไหนว่า
เข้าสีแดงอยู
เดี๋ยว่เรารอไปดูผลทีเดียวเลยนะคะว่าเป็นยังไง
แล้วก็วางลูกลงตรงนี้ และตรงนี้ นี่ดูนะ เฮ้ยแม่นอยู่ไปดูดิไปดูดิไปดูดิเข้าตรงไหนบ้าง เฮ้ยปลาแม่น
ไหน
นี่ เลข9เลข9เลข 8
เลข9 ไหนเลข10คุณตาอ๋อข้างใน
เกือบแล้วอันนี้เลข10ตรงนี้แต่นี่ 9
อ๋อเลข 9ยังได้เลข 9ใช่
ยัง แต่มาลองยิงไหม
มาค่ะถ้าเรายิงเข้าเบอร์10เขาจะมีรางวัลให้เรานะคะถ้ารัก
1 อัน
ใช่
เลยแล้ว
ถ้าสวยไหมถ้าสวยไหม
เล็ง ได้แล้วอ่ะเดี๋ยว
ดูโค้ชม้า
ไปยิงเป้าอื่นนะ
ไม่ป้าดูมัดป้าดูโค้ชม้าเป็นไงดูโค้ชม้านี่
อะไรได้
เนี่ยเดี๋ยวไงเดี๋ยวดูโค้ชนี่
ได้แล้ว
แล้วกดตรงไหนอ่ะ
เอาเป้าไหน
กดข้างบนนะกดตัวเยอะ
อ๋อกดนี่เหรอ
เออไหน
เดี๋ยวดูเฮ้ยเอานี้ดีกว่าเอานี้อันนี้ อันนั้นมันจะซ้ำ เอาแล้วนะ
อ่ะ
แล้วเล่นใน
เดี๋ยวไปไหน
ยิงก่อนยิงก่อนยิงก่อนเลยให้
ไปไหนอ่ะ
อยู่นี่ของมาม่า
ทำไมโค้ชสอนไม่ดีเลยป้ามาดูนี่เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคอยดูคอยดู คอยดูคราวนี้อย่างนี้ใช่ไหมนี่ท่าได้แล้ว
ยื่นมือยาวๆครับยื่นมือ
เอายาวๆอย่างนี้ใช่ไหม
ให้สุด
ท่าได้ไหม ท่าได้เนาะ
ได้ครับได้ใช้ได้ใช้ได้
เอาแล้วนะ
อย่างนี้ตรงละ นี่ใกล้เลยเห็นไหมใกล้
ไหน
9แล้วครับเนี่ย
ไปดูดิไปดูดิ
อุ้ยไหนสุดยอดเลย
9หรือ
8 8 8
8หรือ9 8หรือ9นี่แหละ
คาบเส้น
คาบเส้น7 กับ 8 โอ้เก่งเก่งเก่งมาป้าลองอีกไหม7กับ8
7 กับ 8
ยื่นมือแขนสุดๆแบบเนี้ย
อ๋อหยิบจากมือผิดอีกแล้ว
หยิบมือผิด
แล้วก็เล็งก็เตะตรงนี้ไปนะแล้วก็เวลามันจะตักมันจะเหมือนปืนอ่ะ
อ๋
อ๋
มันต้องยื่นให้สุดเวลา
อ
อ
ตักเนี่ยมันจะต้องอยู่ที่เลข10เลยหรือสีแดงอะไรเงี้ย
อ๋อป้าเอาอีกไหม
โอเคอ่ะ
แค่เราแค่นิดเดียวมันไปแล้วเอาเลย
นี่เดี๋ยวของมาแล้วนี่ลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายโค้ดหน่อย
อย่างนี้ลูกสุดท้าย
ยื่นมือให้สุดครับ
ยื่นให้สุดอย่างนี้เหรอ
อ่า
พาได้ไหม
นี่เลยนี่เลย
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
อ่า
หนึ่งนะดูตั้งแต่นี้ไปปึ๊บ
นี่ตายเลย เข้า
อ๋อลง
เลข 7 5เลข 7ลงแล้ว
ใกล้ละใกล้ละ
<laughs> เจ็ด
ใกล้แล้วเป็นไง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออ
เลขเจ็ด ของป้าแม่นกว่าเยอะเลย
เขาใช้ทำอะไรคะยิงล่าสัตว์เหรอ
ก่อน
ยิงว่ากระโลกกระแต
อ๋อกระรอกกระแต
สมัยก่อนเขาจะทาง
เยี่ยงสระ ใหญ่ไม่ได้แล้วครับ
รุ่นปู่รุ่นตาเขาเนี่ยเขาจะไม่มีปืน เขา
สมัย
อ๋อ
จะใช้พวกนี้ไปล่าสัตว์
ก่อนเนี่ยเราไปยิงนกนะ
อ๋อ
ยิงนกยิงกระรอกบนยอดไม้นี้ได้หมดเลย
ไม้ใส่ตรงนี้เลย ยกบุไม้เนี่ยต้นไม้
อ๋อ
เป็นอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ
กระโลกนี่ก็
อ๋อเข้าใจแล้ว
ยิงถูก แล้วก็เวลากระโลกไปกินข้าวโพดเนี่ยยิงอย่างนี้เลย
อืมอ๋อนี่อย่างงี้อย่างงี้
แล้วเขาจะมีวิธีการล่อให้กระรอกเข้ามากินข้าวโพดที่เราวาง
เออ กิน
อ๋อ
ไว้อย่างเงี้ย
ข้าวโพด
โอเคเข้าใจละ
แล้วเราก็ อย่างนี้ยิงล่าสัตว์
ไปไงงั้นเราไปจุดต่อไป
อ่ะพอแล้ว
จ้าจ้า
ครบแล้ว
โอเคครับ
เดี๋ยวไปจุดอื่นต่อนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะครับไป
ค่ะ
ครับขอบคุณคร
ขึ้นรถด้านบนเลยนะรถจอด
รอัข้างบน
บขอบคุณครับ
อ๋อเขาไม่ให้นั่งข้างบนด้วยนี่ป๊าป๊า
ไม่มีชิงช้าด้วย ป๊าป๊าก่อนลองหน่อย
วิวเยอะมากเลยเนาะป๊าป๊าเนาะ โอ
เฮ้ยช้อบ
โลได้จริงอะ โลได้จริงด้วย
โอ้ชอบชอบชอบอากาศเย็นมากเลย
ด้านหลังมีวิวกังหันสวย
พอก่อน อันนี้เราจะไปจุดต่อไป
ๆใช่
เห็นมันมีเขาเรียกอะไรนะเหมือนจุดชมวิว
เยอะนะที่เนี่ย
แต่นี่แค่จุดแรกเองนะ
อืม
ที่แวะแล้วก็รถที่เรานั่งมาเมื่อกี้60 บาทอ่ะ
ใช่เราไม่ต้องกลัวว่าแบบต้องรีบทำกิจกรรมเนาะเพราะว่าพอเราจ่ายด้านหน้าแล้ว60
ใช่
บาทเราจะขึ้นคันไหนก็ได้หลังจากนั้น
ใช่เราจะแวะถ่ายรูปที่จุดที่หนึ่งเยอะนานอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไร
อืม อืม
เวลามีคันไหนจอดเราก็ไปขึ้นคันนั้นแค่นั้นเอง
ใช่
เรามาจุดถ่ายรูปต่อไปกัน โอ้สวยอ่ะ
ที่เกาะ
นี่ ดูดิมีรูปมือด้วย มามาไปเลย
นี่ไง หมาม่าจะขึ้นไปข้างบน
ชื่อว่าอะไรเนี่ย
สวนป่าชุมชน
ไป ขึ้นอุ้งมือ
ให้คนกลัวความสูง
ไป
ขึ้น ป๊าป๊า
ไปเร็วๆ
เวียดนามก็แค่ปากซอย
ใช่เดี๋ยวป้าตามไป
โอ้ยหวาดเสียวอ่ะป๊าป๊า
อุ้ยข้างหลังเป็นกังหันสวยมาก อืม เอ๊สวยเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย ไปแล้วไปไม่รอแล้ว ตอบมาด้วย จุดถ่ายรูปเราโอเคมากเลยเป็นมือแต่มามากลัว
สูงอ่ะ
เฮ้ยจะสวยมากนะข้างหลังเป็นรูปกังหัน
แต่ข้างล่างมันไม่ได้แบบเหมือนเหวเลยนะป๊าข้างล่างก็คือจะมี
เออ
layer ของสวนดอกไม้ข้างล่างอีก
ใช่แต่คนกลัวความสูงอะเนาะกลัวก็กลัวแหละ
อ๋อ จริงๆอ่ะถ้ามีใครถ่ายรูปจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนก็จะสวยอีกแบบนะ
เออ
เอออันนี้แนะนำนะถ้ามาแบบให้เราอยู่ข้างบนแล้วแฟนถ่ายข้างล่างอย่างเงี้ย
ไปเราเดินดูตลาดนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราได้ไปจุดที่2ต่อ ไปกันนี่อันนี้เป็นบรรยากาศนะฮะ
ร้านค้า
ตลาด ใช่
เฮ้ยตรงนู้นมีขึ้นไปถ่ายได้อีกนะป๊าแต่สูงอีกแล้วอ่ะ
ก็จะมีผลไม้มี ผัก โอ้มีแครอท
มีสตรอเบอรี่นี่ไงป๊าที่บอกอ่ะ คืออะไร
ชิงช้าอยู่นาน
อ๋อมันไม่ใช่ที่ถ่ายรูป
จะมีคนแกว่ง เขาจะเปิดให้ถ้า
เอาไหมพ่อไหมแต่แม่ไม่เอานะสูง
จ่ายตังค์ อ๋อ นี่เรามาขึ้นรถแล้วคันที่2เปลี่ยนสีเมื่อกี้สีเขียวนี่เป็นสีแดง
ใช่บอกแล้วว่าขึ้นข้างไหนก็ได้
ใช่แต่เมื่อกี้นี้ชิงช้าอยากเล่นนะ
อืม
แต่คนที่
โหลเขาคนที่หมุน
เขารู้ชิงช้าไม่อยู่
อืม
โอเคเหมือนรถจะออกแล้วพวกเราสองคนเองเป็น VIP มาก ดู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  แล้วมีสองคนเอง
เราจะไปจุดที่สองกัน
<laughs> ชอบอ่ะ VIP ที่เรามาจุดที่2กันนะฮะ
อากาศไม่ร้อนนะอากาศเย็นเอาจริง
ชอบอ่ะทั้งคันนั่งอยู่สองคน
ใช่
ไปลุยกันโอ้ยอากาศเย็นดีมาก
จะหนาวอยู่แล้วเนี่ย
โอ้
ดูดิข้างล่างเป็นแบบ โหสูงมากว่ะเสียว เป็นเหมือนแบบเราอยู่บนยอดเขาอ่ะ โอ้
ชอบ
ซิ่งด้วยนะ
กังหันด้วย ตรงนี้ นี่เห็นแม่จ๋ากับกังหันด้วย
กังหันใหญ่มาก
ใช่ อุ้ย ยอดอ่ะสวยมาก โอ้โห้
โอ
เราจะไปถึงจุดที่2กันแล้วนะฮะนี่ข้างหลังสวยมากเห็นไหมสูงมากอากาศเย็นมาก
กังหันสวยมากอ่ะ
โอ้29 องศา
กังหันแบบนี้นะที่เชจูก็มีเนาะคะเนาะ
ใช่
เชจูเขาก็เอาไปแบบผลิตไฟฟ้าเหมือนกันนะคะกังหันที่นี่ก็ใช้ผลิตไฟฟ้าเหมือนกัน
โอ้เราถึงจุดที่2แล้วไปจุดชมวิวกังหัน
โอ้สวยมาก ทุกคนจุดที่สองมาแล้ว
ไปดูกัน
จุ๊บจุ๊บด้วยอ่ะลุงบอกจุ๊บจุ๊บ สังเกตว่าพี่ๆที่นี่เขาจะเป็นน่าจะเป็นชาวม้งเนาะเขาแบบเขาพูดไม่ภาษาไทยยังโอเคน่ารักน่ารักไปอีกแบบอยากให้มา
อ่า ใช่ นี่นะครับคือจุดของเรามาม่าพาชมหน่อยกังหันสวยมาก
ใช่กังหันสวยมากนะคะกังหันเนี่ยเขาจะใช้ผลิตไฟฟ้านะคะทั้งหมดเนี่ยจะมี24ต้นเลยนะ
นี่ ใช่
ในพื้นที่350ไร่ คิดดู
สวยมาก ไป
สวยมาก
ร้านถ่ายรูปจุดชมวิวถ่ายรูปจุดชมวิวแล้ว
ๆใช่จะมีค่าทางเข้าคนละ10 บาท
10 บาทเองค่าบำรุงน้อยมาก
ใช่ สองคนค่ะ ไปเข้าไปกันเร็วจะไปได้ไปดูใกล้ๆไม่ใช่เลยหรอก
โหดอกไม้ก็สวยแม่จ๋า
เออเอาไงเราไปไหนก่อนดีไปข้างบนไปไปไป
ไปจุดถ่ายรูปก่อน เราต้องไปไฮไลท์ของที่นี่ โอ้กังหันสวยมากถ่ายไปเห็นแม่กับกังหัน
เป็นไงสวยไหม
สวยสวย เกาเหว่าด้วย
เฮ้ย เฮ้ย จริงเหรอ ไป ขึ้นไปลานข้างบนก่อน
ใช่จุดถ่ายรูปชมวิว
จะได้ไปดู
อันนี้เรามาแดดตอนเย็นนะช่วง4 โมง4 โมงครึ่งละ
ใช่ ไม่ร้อนนะคะแต่แค่มันกันไว้มันแยงตาเฉย มา ป้าป้ามาป้าป้ามา สวยมากสวยมาก
ตามมาแล้วตามมาแล้ว
โอ้ยมาขึ้นที่สูงอีกแล้วหวาดเสียว โอ้
นี่โอ้ตรงนี้สวยมาก
ยสวยมากเลย ใช่ เสียวมาก
โอ้
สวยมากๆ
เรามาถึงจุดถ่ายรูปแล้วถ้าอย่างนั้นเราก็ถ่ายรูปกันดีกว่า ไปตอนนี้เราก็เสร็จจากการถ่ายรูปตรงนี้ <laughs> หน้าที่ต่อไปของเราคือเดินไปรอรถ ว่าจะมีคันต่อไปมาตอนไหน
ใช่ อืม
เพราะว่าเราพลาดคันแรกมาแล้วพอจอดถึงปุ๊บอีกคันออกเลย
ที่ลุง bye bye จุ๊บจุ๊บอ่ะ
อ๋อ ไป โทรตามนี่ไหมโทรเรียกรถหน่อย
หรือเราจะได้นอนนี่
ก็ไม่ติดนะ
แล้วมันได้24ต้นทุกคน confirm
ครบตามข้อมูล
ใช่
โอเคงั้นเรารอรถกันต่อไป
นี่น่ารัก ชอบอันเนี้ยกระเป๋าช้างอ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ
ไปละ35 บาทเอง
กระเป๋าช้างด้วยดิ
กระเป๋าช้างด้วย
น่ารักปะ อย่างเงี้ยสะพายอย่างเงี้ยเอาอันเนี้ยเอาอันเนี้ยค่ะ
น่ารัก
น่ารักน่ารัก
35 บาทอะถูกมาก
อุ้ย
นั่นทำตกด้วยซื้อเลย
ไม่อันนี้เนาะ
ใช่ค่ะสีนี้สวย เป็น
โชว์ให้ดูหน่อย
เนี่ยมันเป็นช้างอ่ะน่ารักปะ
น่ารักน่ารักน่ารัก
นี่อย่างนี้
น่ารักอ่ะ
ไว้ใส่กับกางเกงช้างพรุ่งนี้
คุ้มมาก
เนาะใส่กางเกงช้างพรุ่งนี้
35 บาทเอง คุ้ม confirm ตอนนี้ซื้อของเสร็จแล้วรอรถมารับ รถยังไม่มาเลย มาแล้ว ตอนนี้เราขึ้นรถแล้ว รอรถออก
อันนี้เป็นสีม่วง
ใช่ไปจุดต่อไป <laughs> 3 สีแล้วรถเรา ไป
อันนี้คือจุดที่3นะคะทุกคนจะเป็นเหมือนร้านของฝากประมาณนั้น แต่ว่าเราไม่ได้แวะลงนะคะเพราะว่ามันมีแค่ของฝากเนาะมันจะมีทุกๆจุดอยู่แล้ว
อันนี้เราขึ้นไปแล้วแล้วก็วนกลับกิจกรรมเรียบร้อย แล้วเราก็พลาดไปจุดแรกเราพลาดอะไรไปนะ
ฟอร์มูล่ามง
ฟอร์มูล่ามงที่ปาตั้งใจ
ฟัวไปตั้งใจยิงธนูไง
บัวแต่ตั้งใจยิงธนู
พอเขาพามาถึงจุดสุดท้ายอ้าวฟอร์มูล่ามงคะเขาบอกอยู่จุดแรก
<laughs> พลาดแล้วก็ตอนนี้ 5:30 แล้วเจ้าหน้าที่เลิกงานหมดแล้ว
เขา ใช่ค่ะแล้วเขาเตรียมปิดถ้ายังไงถ้าใครที่มานะคะก็คือเมื่อกี้ป๊าป๊าถ่ายไว้แล้วเนาะว่าจุดแรกสำคัญมากใช้เวลาอยู่กับจุดแรกให้ได้นานที่สุดเพราะว่ามันจะมียิงหน้าไม้นะคะแล้วก็ชิงช้าอยู่นานก็คืออันที่สีเขียวๆที่เจ้าหน้าที่ไม่อยู่พี่
ใช่ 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 ใช่
ป๊าป๊าไม่ได้เล่นเนาะ
ใช่
แล้วก็มีฟอร์มูล่ามงแล้วก็คืออุ้งมือที่หมาม้ากับป๊าป๊าขึ้นไปถ่ายรูป
ใช่ ใช
อั่นนั้นคือจุดแรกมี4กิจกรรมเนี้ยที่เป็นไฮไลท์ที่ทุกคนต้องทำให้ได้ว่ากันเถอะ
ใช่แล้วก็จุดที่2ก็สำคัญที่สุดคือเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยมาก
กับกังหันลม
ใช่และเห็นกังหันครบทุกตัวเลย จุดนั้น
เอาเป็นว่าที่ที่เรามาจะเน้นเป็นกังหันมากกว่านะคะเพราะว่า
ใช่
เราพามาดูกังหันลมเป็นผลิตไฟฟ้าเนาะปาเนาะ
ใช่ อันนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะเดี๋ยวเราจะไปหาจุดชมพระอาทิตย์กันใกล้ๆกังหัน อันนี้เราเดินออกมานี่
แล้วก็ช่วงที่เรามาเนี่ย กิจกรรมที่เขาแวะจอดเนี่ยอาจจะไม่ตรงจุดเท่าไหร่นะคะอย่างเช่นไร่องุ่นว่ามีหรือไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาก็จะแวะ จุดที่ผลผลิตมันได้แล้วก็สวยงามนะคะ
นี่จุดพระอาทิตย์ตกรู้แล้วนี่เราเห็นที่ที่เราจะแวะแล้วนี่เห็นไหม ร้านกาแฟแล้วมีแท่นขึ้นไปมองเห็นพระอาทิตย์ตก
ไหนอ่ะ อ๋อ
ตรงนี้สวยแน่ๆ
ร้านช้างดอยก็
ไปกัน
พ่อมีน้ำผึ้งมะนาวด้วยนะ
เอาพ่อน้ำผึ้งมะนาวครับ
หรือจะเอามัทฉะอะไรอย่างเงี้ย
เอาน้ำผึ้งมะนาวครับ
เอาน้ำผึ้งมะนาวแก้วหนึ่งค่ะ
เย็นครับ
ค่ะแล้วก็เอาโอวัลตินเย็นค่ะเอาหวานน้อยนะคะ
ครับ
ไป
นี่งั้นเราขึ้นไปรอตรงจุดพระอาทิตย์ตกดีกว่า
ใช่ ใช่มีหลายอย่างด้วยนะมีขนม มีของฝากอย่างเงี้ย
ไปหมามานำขึ้นไป
มีสวนดอกไม้ให้ถ่ายรูปด้วยนะถ้าใครชอบ
นี่พระอาทิตย์จะตกแล้วเร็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 วแม่เร็ว
สูงอีกแล้วเหรอ
<laughs> ใช่อีกไม่กี่นาที
มากเลยอ่ะแล้วมีตรงนี้ด้วยอ่ะ
แล้วบรรยากาศเราตรงนี้ นี
ชอบร้านนี้
่
ชอบร้านนี้มากๆ
โอเค
โอ้ย
มาสวยมากพระอาทิตย์ตก
สวยมาก
นี
สวยมาก่ป๊าป๊า
จุดพระอาทิตย์ตกของเรานะครับ สวยมากๆกับกังหันนี่ ด้านหลังเรากังหันสวยมากๆเห็นไหมแสงพระอาทิตย์
สวยมาก
ดูพระอาทิตย์จะตกแล้ว
จริงๆ แล้วก็เย็นมากเริ่มหนาว
<laughs> เป็นไงหม่ามะอากาศตอน 6 โมงเย็น
หนาวหนาว หนาวแล้วอ่ะ
<laughs> หนาวมากพระอาทิตย์ตก
อืม
น้องบอกว่าไม่ได้เจอกันง่ายๆนะที่พระอาทิตย์จะตกสวยแบบนี้นะ
อืม ใช่เพราะว่าม้าไปถามข้อมูลมาให้แล้วจากคนพื้นที่ที่พักอยู่ที่นี่เลยนะคะก็คือว่าถ้าอยากมาเที่ยวเขาค้อเนาะเขาจะแนะนำให้มาหน้าฝน
อืม
จะเห็นหมอกเห็นอะไรจะไม่เหมือนภูทับเบิกเนาะจะคนละแนวนะคะแล้วก็พระอาทิตย์ตกแบบที่ป๊าป๊าถ่ายให้ดูเมื่อกี้เนี่ย ไม่มี ไม่มีเลยแล้วแต่วันไม่ใช่ว่าคุณจะมาวันนี้แล้วคุณจะได้เห็นนะแล้วแต่วันเออ
ใช่ ก็มีบ้างแต่ก็แล้วแต่วันก็แล้วแต่วันนะถ้าเรามาเราจะได้พอดีอะไรเงี้ย
เออแต่น้องบอกว่าพระอาทิตย์ดวงนี้สวยมาก
ใช่ไม่มีเมฆบังไม่มีอะไรคุมเลย
อืม
ไปงั้นเดี๋ยวเราสั่งน้ำน้องเสร็จเรียบร้อยไปรับน้ำมันก่อนดีกว่าไป
อืม นี่
น้ำมาแล้
น้องเอามาให้แล้ว
ว ฮึบ น
วันนี้มาม่าสั่งเป็นโอวัลตินแล้วก็น้ำผึ้งมะนาวนะคะ
ี่ วิวสวยมาก
แนะนำถ้ามาที่นี่อ่ะวิวที่เราถ่ายเมื่อกี้ต้องขอบคุณร้าน ช้างดอยโกะนะคะ
อ
จะมีขอืงฝากมีน้ำทุกอย่างเลยกาแฟ
ม
เงี้ยแล้วก็จะได้วิวสวยๆเมื่อกี้นะคะในราคาแบบหลักเป็นพันๆล้านเลยนะ
โอเค แต่ตอนนี้ ข้างหลังมา
ม้าหนาว
สวยมาก
จริงเหรอ สวยใช่ไหม เนี่ยแนะนำร้านนี้คือ จึ้ง จึ้งจริง
มา
แต่ม้าหนาวแล้ว
ขอดื่มน้ำหน่อย ครับวันนี้ป๊าม๊าพาลุยก็พาเที่ยว กังหันลมเขาค้อเรียบร้อยแล้วนะครับครบเกือบทุกจุด
หนาว ใช่ ถ้าไม่มัวแต่เล่นนาโนกันอะ
ใช่ ถ้ายังไงชอบพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับส่วนเทปหน้าป๊าป๊าจะพาไปไหนคอยติดตามนะครับส่วนเทปนี้บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยโอ้ยหนาวอ่ะ
หนาวจริง
นี่ขนาดเรามามกราแล้วนะเนี่ย
เรามาถือน้ำแข็งอ่ะป้า โอ๊ยไปเร็ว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 
โอเคโอเค กี่องศาเนี่ยตอนเนี้ย